ในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ ในความหมายของการคิดในเชิงกลยุทธ์ก็คือเป็นการคิดอย่างมีเป้าหมาย ทำอย่างไรเราจึงจะรู้ว่าในข้อนี้นะครับเป็นเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ พี่วุฒิและเพื่อนจะนำพาท่านมาทำความเข้าใจใน หลักในการคิดหลักในการวิเคราะห์ ในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบ ในการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสอบ ในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบนี้ โดยเฉพาะท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบ ในตำแหน่งผู้อำนวยการกอง ในตำแหน่ง ปลัดในตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัด ที่ต้องใช้วิธีการในการสอบในรอบนี้ ด้วยการทดสอบสมรรถนะ ทางการบริหารตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งหรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ การคัดเลือก คำถามนี้นะครับในเรื่องของการวางแผนประจำปีท่านพบว่า ทรัพยากรที่มีอยู่ จำกัดแล้วก็สภาพแวดล้อมภายนอกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ท่านจะดำเนินการอย่างไรเป็นลำดับแรก ระหว่าง มุ่งเน้นการทำงานตามภารกิจเดิมให้ดีที่สุดเพื่อรักษามาตรฐาน การทำอย่างเดิมให้ดี ที่บอกว่าเป็นการรักษามาตรฐานก็คือไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้เกิดสิ่งใหม่เกิดขึ้น ไม่ใช่คำตอบ ตัวเลือกที่สองครับบอกว่า วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคของหน่วยงาน อันนี้แต่ว่าเอานำนำเอาหลัก SWOT analysis เข้ามาใช้ ส่วนตัวเลือกที่สามครับขอกำลังคนแล้วก็งบประมาณเพิ่มเติมให้เพียงพอต่อการรับมือการเปลี่ยนแปลง ท่านยังไม่รู้ว่าท่านต้องใช้คนต้องใช้ประมาณเท่าไหร่แต่ท่านไปขอกำลังคนเพิ่มขึ้นมาละ ส่วนตัวเลือกที่สี่ครับรอดูสถานการณ์ให้นิ่งก่อนแล้วค่อยปรับแผน ในช่วงกลางปี ในตัวเลือกที่สี่นี้นะครับการรอดูสถานการณ์เนี่ย เท่ากับว่าเป็นการตั้งรับ ในความเป็นผู้นำ ที่มีสมรรถนะ ท่านจะต้องเป็นผู้ที่แสดงถึงการทำงานที่เป็นการทำงานในเชิงรุก คำตอบที่ดีที่สุดในข้อที่หนึ่งนี้นะครับก็คือการวิเคราะห์ หาจุดแข็งจุดอ่อนหาโอกาสหาอุปสรรคโดยทำ SWOT analysis ของหน่วยงาน ในข้อที่หนึ่งตอบตัวเลือกที่สองนะครับ ในคำถามที่สองครับ เมื่อต้องกำหนดวิสัยทัศน์ใหม่ ให้กับองค์กรเพื่อก้าวทันเทคโนโลยีใหม่ ท่านจะเริ่มต้นอย่างไร การกำหนดวิสัยทัศน์ในคำนิยามของคำว่าวิสัยทัศน์ก็คือเป้าหมาย เป้าหมายคือสิ่งที่ยังยังมาไม่ถึงหรือยังไปไม่ถึง หรือเราอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ครับว่า คำว่าวิสัยทัศน์เนี่ย มันก็คือความใฝ่ฝัน ที่อยากจะทำหรือความใฝ่ฝันที่อยากจะให้มันเกิดขึ้น ยังมาไม่ถึงแต่เป็นสิ่งที่อยากจะให้มันเกิดขึ้น นั้นเมื่อเราจะไปกำหนดวิสัยทัศน์ใหม่เนี่ย เพื่อให้ทันต่อเทคโนโลยีใหม่ท่านจะเริ่มต้นอย่างไร เมื่อเราเข้าใจว่าวิสัยทัศน์คือความใฝ่ฝันวิสัยทัศน์คือเป็น เป้าหมายในการทำงานในอนาคต ก็ตัวเลือกที่หนึ่งครับกำหนดเป้าหมายระยะสั้น ที่ทำสำเร็จได้ง่ายเพื่อสร้างขวัญกำลังใจ ในความเป็นผู้นำครับ ทักษะที่ท่านจะต้องฝึกฝนเรียนรู้ว่าเรื่องของการคิดก็ดีในเรื่องของการทำงานของท่านก็ดีครับ เราจะต้องเป็นผู้ที่ คิด ทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาว อย่างเรื่องของการกำหนดวิสัยทัศน์เนี่ยกำหนดเป้าหมายในการทำงานเนี่ยนะครับจะต้อง คิดให้ไกลๆครับ คำตอบในข้อที่หนึ่งยังไม่ถูกต้องนะครับ ในข้อที่สองครับจ้างที่ปรึกษาภายนอกให้เขียนวิสัยทัศน์ ให้เพื่อให้ดูเป็นสากล อันนี้ท่าน ท่านไม่คิดเองแล้วก็ผลักไปให้เป็นเป็นที่ปรึกษา เราจะมีเทคนิคอยู่ว่าเราจะไม่ผลักภาระ ความรับผิดรับชอบของเราเนี่ยไปให้คนอื่นหรือหน่วยงานอื่นนะครับ ตัวที่สามครับคาดการณ์แนวโน้มในอนาคต เชื่อมโยงเข้ากับ พันธมิตร ครับแล้วก็ องค์กร ส่วนตัวเลือกที่สี่ครับเลียนแบบวิสัยทัศน์ขององค์กรชั้นนำที่ประสบความสำเร็จในระดับโลก ท่านไปเลียนแบบ โดยที่ไม่ศึกษาถึงปัจจัยแวดล้อม ของตนเองอันนี้ก็อาจจะพลาดนะครับ ในข้อที่สองเนี่ยต้องตอบตัวเลือกที่สามครับ คาดการณ์แนวโน้มในอนาคตเชื่อมโยงเข้ากับ พันธกิจหลักขององค์กรเป็นคำตอบที่ดีที่สุด ในข้อที่สามครับหากโครงการที่ท่านรับผิดชอบมีความซับซ้อนแล้วก็มีผู้ที่มีส่วนได้เสียจำนวนมาก ท่านจะจัดการกับความกับปัญหาเชิงโครงสร้างนี้อย่างไร ตัวเลือกที่หนึ่งครับ สั่งให้ทุกคนทำตามแผนที่วางเอาไว้อย่างเคร่งครัดเพื่อลดความขัดแย้ง ท่านกำลังใช้อำนาจ ของท่านที่มี บังคับให้เป็นไปตามสิ่งที่ต้องการ หลักของการเป็นผู้ที่มีสมรรถนะนะครับ เราจะใช้อำนาจหรือใช้บังคับ ให้เป็นไปตามข้อกฎหมาย เมื่อเรื่องนั้นเนี่ยมันมีเหตุผลมีความจำเป็นที่จะต้องต้องทำเราจึงทำเราจะไม่ใช้อำนาจ บังคับให้เป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการ ที่พร่ำเพรื่อนะครับ ในข้อที่หนึ่งจริงๆแล้ว ท่านที่อยู่ในกลุ่มลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบกับพี่วุฒิเพื่อนเนี่ยท่าน มองดูตัวเลือกมองดู choice แล้วเนี่ยท่านสามารถที่จะ ตัด choice ที่ มี คำเทคนิคว่าเอ้เจอคำนี้เนี่ยตัดทิ้งได้เลยเนี่ยมีนะครับแล้วก็ท่านเห็นแหละว่าเจอคำนี้ต้องตัดทิ้ง เจอคำนี้ ไม่ถูกแน่ๆนี่ท่านมีเทคนิค ที่จะรู้เรื่องเหล่านี้ได้นะครับ ในข้อที่สองครับ ที่บอกว่ามองภาพรวมแล้วก็ระบุความสัมพันธ์เชิงเหตุผล ใน แต่ละส่วนงาน ตัวเลือกที่สี่ครับแยกส่วนงานให้เป็นอิสระต่อกัน เพื่อไม่ให้ปัญหาส่วนหนึ่งกระทบกับอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็ ข้อที่สี่บอกว่ามอบหมายให้หัวหน้าในแต่ละส่วนเนี่ย ไปจัดการเองตามความเหมาะสม ในข้อที่สี่เนี่ยเป็นการผลักภาระไปให้คนอื่น ในเชิงเทคนิคนะครับพี่ก็บอกว่าเรามีเรามีเทคนิค ในการดูว่าข้อนี้เนี่ย ตัดทิ้งได้เลยนะครับ เราตัดตัวเลือกที่หนึ่งเราตัดตัวเลือกที่สี่ ก็จะเหลืออยู่สองตัวเลือกครับ ระหว่าง ตัวเลือกที่สองกับตัวเลือกที่สาม การมองภาพรวมระบบความสัมพันธ์เชิงเหตุผลของแต่ละส่วน กับการแยกส่วนงานให้เป็นอิสระต่อกัน เพื่อไม่ให้เกิดเพื่อไม่ให้ ปัญหาไม่ให้ไม่ให้ปัญหาของส่วนหนึ่งไปกระทบอีกส่วนหนึ่ง ในข้อนี้นะครับ คำตอบที่ดีที่สุดเนี่ยให้ตอบตัวเลือกที่สองนะครับก็คือการมองภาพรวมแล้วก็ระบุความสัมพันธ์เชิงเหตุและผลของแต่ละส่วน ใน ข้อที่สี่ครับ ในข้อที่สี่ ในสถานการณ์ที่องค์กรต้องเลือกโครงต้องเลือกโครงการลงทุนเพียงแค่โครงการเดียว จากหลายทางเลือก ท่านจะตัดสินใจเลือกแบบไหน ในข้อที่สี่นะครับ ตัวเลือกที่หนึ่งบอกว่าเลือกโครงการที่ใช้งบประมาณน้อยที่สุดเพื่อความประหยัด ทุกวันนี้เขาจะได้คำนึงถึงเขาต้องคำนึงถึงความคุ้มค่ามากกว่าการประหยัด ลงทุนน้อยแต่ไม่คุ้มค่าก็ไม่ใช่ ครับ เรื่องโครงการที่พนักงานส่วนใหญ่ต้องการเพื่อลดแรงต้านอันนี้เท่ากับว่าท่านกำลังไป ตอบสนองความต้องการของพนักงานไม่ใช่ตอบสนองความต้องการของประชาชนที่ที่เดือดร้อน ตัวเลือกที่สามครับเรื่องโครงการที่สร้างความได้เปรียบในการแข่งขันในระยะยาวกับวิธีการจับฉลากหรือสุ่มอันนี้ท่านไม่ตัดสินใจเลย ท่านหลีกเลี่ยงการตัดสินใจใช้ สายมูใช้วิธีการจับฉลากเพื่อให้เกิดความยุติธรรมกับทุกฝ่าย ไม่ใช่หลักการของการเป็นผู้นำที่มีสมรรถนะนะครับในข้อที่สี่เนี่ยจะต้องเลือกโครงการที่สร้างความได้เปรียบในการแข่งขันและที่สำคัญ keyword ของความถูกต้องเนี่ยก็คือระยะยาวนะครับในข้อที่สี่ตอบตัวเลือกที่สาม ในคำถามที่ห้าครับ ท่านจะทำอย่างไรเพื่อให้พนักงานปฏิบัติการเข้าใจและก็ขับเคลื่อนกลยุทธ์ขององค์กรไปในทิศทางเดียวกัน ส่งตัวแทนไปอบรมในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์และกลับมาเล่าให้เพื่อนฟัง คือหลักการแบบนี้ครับ คนที่เป็นผู้นำเนี่ย ท่านจะต้องสามารถที่จะสร้าง ความเข้าใจ ให้กับลูกน้องให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านได้ ในตัวเลือกที่ หนึ่งที่บอกว่าส่ง ตัวแทน ไปเข้าอบรมในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์แล้วกลับมาเล่าให้เพื่อนฟัง กับตัวเลือกที่สองครับถ่ายทอดเป้าหมาย ในระดับองค์กรให้เป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจนในระดับบุคคลเอออันนี้ดูดีขึ้นมาหน่อย ตัวเลือกที่สามครับติดประกาศวิสัยทัศน์ไว้ตามบอร์ดประชาสัมพันธ์แล้วก็หน้าลิฟต์ทุกชั้น อันนี้เท่ากับท่านกำลังผลัก ผลักภาระเนี่ย ไปให้พนักงานทุกคน ให้เขาไปอ่านเองให้เขาไปดูเองก็เป็นการผลัก ออกจากตัวเอง โดยผลักไปให้เป็นภาระของ ลูกน้องของท่าน ข้อที่สามเนี่ยผิดหลักการ ในข้อที่สี่ครับให้โบนัสพิเศษสำหรับคนที่สามารถท่องจำพันธกิจขององค์กรได้แม่นยำอันนี้ก็เป็นเป็น วิธีการที่ ไม่ใช่วิธีการของการเป็นคิดอย่างคนที่เป็นผู้นำหรือคิดอย่างคนที่มีสมรรถนะนะครับ ซึ่งคำตอบที่ดีที่สุดเนี่ยจะต้องถ่ายทอดเป้าหมาย ในระดับองค์กร ให้เป็นตัวชี้วัดแล้วก็ สร้างความเข้าใจให้ชัดเจนในแต่ละบุคคลในข้อที่ห้าตอบตัวเลือกที่สอง ในข้อที่หกครับเมื่อเกิดวิกฤตที่ไม่คาดคิดแล้วก็ส่งผลต่อแผนงานหลักที่วางไว้ท่านจะแก้ไขอย่างไร ในความเป็นผู้นำสิ่งที่ต้องได้รับการฝึกฝนพัฒนา ก็คือ ความคิด ที่เป็นความคิดที่มีความยืดหยุ่นครับ ไม่ยึดติดกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เรียกว่าไม่ไม่ fix mindset เมื่อไหร่ที่ท่านยึดติดเท่ากับว่าท่านเสียความเป็นอิสระ งั้นเมื่อมันไม่เป็นเหมือนที่คิดนะครับตัวเลือกที่หนึ่งบอกว่ายุติโครงการทั้งหมดทันทีเพื่อป้องกันความเสียหายเหมือนกับท่านยอมแพ้เลยนะเอาคำที่เข้าใจง่ายๆเลยท่านยอมแพ้ ตัวเลือกที่สองประเมินผลกระทบแล้วก็ปรับเปลี่ยนกลวิธี โดยยังคงรักษาเป้าหมายไว้เหมือนเดิมเอออันนี้ดูดีขึ้นมาหน่อย ตัวเลือกที่สามบอกว่าดำเนินการตามแผนเดิมต่อไปโดยเชื่อว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อปัจจัยแวดล้อมเปลี่ยนท่านต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ตัวเลือกที่สี่ตำหนิผู้ที่เกี่ยวข้องที่ไม่สามารถคาดการณ์ความเสี่ยงเอาไว้ล่วงหน้า อันนี้ผิดคำว่าตำหนินี่แหละครับ เรามีหลักการในการที่แสดงออกว่าคนที่เป็นผู้นำที่มีสมรรถนะจะต้องแสดงออกอย่างไร ซึ่งในคำตอบในข้อที่หกนี้นะครับให้ตอบตัวเลือกที่สองครับ ก็คือประเมินผลกระทบ แล้วก็ปรับเปลี่ยนกลวิธี โดยยังคงรักษาเป้าหมายหลักเอาไว้ในข้อที่หกตอบสอง ในข้อที่เจ็ดครับ ท่านจะมีส่วนร่วมในการสร้างวัฒนธรรมขององค์กรที่ส่งเสริมการคิดในเชิงกลยุทธ์ได้อย่างไร ท่านจะมีวิธีการมีส่วนร่วมในการสร้างวัฒนธรรมขององค์กร ที่ส่งเสริมการคิดในเชิงกลยุทธ์อย่างไร การคิดในเชิงกลยุทธ์ มันก็คือการคิดอย่างมีเป้าหมาย การส่งเสริมในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์นะครับ ตัวเลือกที่หนึ่งครับออกกฎระเบียบที่เข้มงวดเพื่อควบคุมการทำงานให้เป็นระบบ การบังคับใช้คือเรื่องเรื่องของการเป็นผู้นำเลยนะจะมีผู้นำที่เป็นผู้นำที่ใช้อำนาจ กับผู้นำที่เป็นผู้นำที่ใช้บารมี ผู้นำที่ใช้อำนาจเนี่ย ก็คือการบังคับใช้กฎกติกา แล้วผู้นำอาจจะบ่งบอกว่าเป็นผู้นำที่มีความเป็นอัตตายึดมั่นในตัวตน กับผู้นำอีกรูปแบบหนึ่งก็คือผู้นำที่ใช้ที่เป็นบารมีก็คือ เป็นการใช้บารมีที่จะสร้างความเคารพความเชื่อมั่นความศรัทธาของผู้ที่เกี่ยวข้อง ในข้อนี้นะครับ สิ่งที่ท่านจะต้อง มีและเห็นว่าท่านมีส่วนร่วมในการสร้างวัฒนธรรมขององค์กรเนี่ย ท่านต้องเปิดโอกาสให้พนักงานเสนอความคิดใหม่ๆยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ ในข้อที่เจ็ดตอบตัวเลือกที่สองนะครับ ในคำถามที่แปดครับ ในการประชุมติดตามงานท่าน พบว่าคู่แข่งเนี่ยมี ผลิตภัณฑ์หรือมีการบริการที่เหนือกว่าหน่วยงานของท่านท่านจะตอบสนองอย่างไร หนึ่งเราไม่สั่งครับ สองเราไม่นิ่งครับ ไม่สั่งไม่นิ่งในตัวเลือกที่หนึ่งครับสั่งให้ฝ่ายประชาสัมพันธ์โฆษณาโจมตีจุดด้อยของคู่แข่งทันทีอันนี้ผิดหลักการของการมีสมรรถนะตัวเลือกที่สี่ครับไม่ทำอะไรเพราะเชื่อว่าลูกค้าเดิมมีความจงรักภักดีอยู่แล้ว นี่ก็ไม่ใช่ครับ โดยหลักการเนี่ยนะครับ เราจะไปลดราคาการบริการอันนี้ก็ไม่ได้ ต้องนำจุดเด่นของคู่แข่งมาวิเคราะห์ แล้วก็พัฒนาต่อยอดให้ดีกว่าตัวเองเนี่ยคนที่เอาทักษะเอาความสำเร็จของคนอื่นไปพัฒนาไปต่อยอดเนี่ย มักจะทำได้ดีกว่าคนที่เป็นเจ้าของความคิดด้วยซ้ำไป ในข้อที่แปดตอบตัวเลือกที่สองนะครับ ในคำถามที่เก้าครับท่านจะประเมินความสำเร็จของแผนกลยุทธ์ที่นำไปใช้ได้อย่างไร ในข้อนี้นะครับ ก็ดู บอกว่าดูจากความพึงพอใจของผู้บริหารระดับสูงเป็นหลัก ดูจากปริมาณงานที่สำเร็จว่าครบถ้วนตามแผนหรือไม่ หรือใช้ตัวชี้วัดผลลัพธ์ที่สะท้อนถึงวัตถุประสงค์ในเชิงกลยุทธ์ หรือดูจากงบประมาณที่เหลือว่ามีการประหยัดได้มากน้อยเพียงใดคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับ ดูจากผลลัพธ์นะครับ เอาคำที่สะท้อนถึงวัตถุประสงค์ของของ กลยุทธ์นะครับ ในคำถามที่สิบครับ เมื่อต้องตัดสินใจว่าเรื่องสำคัญที่มีข้อมูลไม่ครบถ้วนเนี่ยท่านจะทำอย่างไร ในข้อนี้นะครับ ในเรื่องของการเป็นผู้นำสิ่งที่ผู้นำจะต้องมีเนี่ย ในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาผู้นำจะต้องใช้ข้อมูลที่มีอยู่ ร่วมกับประสบการณ์แล้วก็วิเคราะห์ฉากทัศน์ การตัดสินใจของผู้นำจะต้องตัดสินใจภายใต้ข้อมูลนะครับ เราจะไม่ตัดสินใจ แบบ มั่วๆนะครับ ยิ่งทุกวันนี้โลกของข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญครับ ผู้นำที่มีข้อมูลคนที่มีข้อมูลจะทำให้ตัดสินใจในการทำงานตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาในเรื่องต่างๆได้อย่างถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้น ในข้อที่สิบตอบตัวเลือกที่สามครับ ท่านทำครบสิบข้อ ทำเสร็จกดส่งผลคะแนนก็จะขึ้นครับว่าท่านทำเรื่องนี้ ถูกกี่ข้อ ก็ใช้วิธีการนี้ในการประเมินความเข้าใจในเรื่องของสมรรถนะ ที่ท่านจะต้องเข้ารับการคัดเลือกด้วยการทดสอบสมรรถนะ ซึ่งท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดแบบทดสอบชุดนี้ได้นะครับ ท่าน สแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ นอกจากท่านเข้าไปดาวน์โหลดแนวข้อสอบชุดนี้ในกลุ่มไลน์นี้แล้วนะครับพี่วุฒิและเพื่อนจะใช้กลุ่มนี้ แจ้งความคืบหน้าในการสอบ ซึ่งหลายท่านได้รับข้อมูลแล้วว่ามีความคืบหน้า อย่างไรมีความชัดเจนณวันนี้อย่างไร เวลาเขาประกาศวันเวลาสถานที่ในการสอบเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็นหน้าที่ของผู้เข้าสอบนะ ที่จะรู้ถึงวันเวลาสถานที่ในการสอบ ท่านจะไม่พลาดไม่ตกขบวนในการสอบในรอบนี้ สแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปติดตามรายละเอียดในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับ รวมไปถึงพี่วุฒิและเพื่อนจะใช้เป็นกลุ่มไลน์ที่แจ้งรายละเอียดในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อน ลิงก์นี้เผยแพร่สาธารณะนะครับคนที่อยู่ในกลุ่มลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์ก็จะมี YouTube ไม่เป็นสาธารณะดูได้เฉพาะท่านครับมีไฟล์ พี ดี เอฟ เนื้อหามีข้อสอบมีแบบทดสอบออนไลน์แล้วก็มีลิงก์บรรยายสดดูย้อนหลังได้แล้วก็เป็นลิงก์ลับกลุ่มปิดแยกตามตำแหน่งระดับสังกัดด้วยนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ